โอเค ต่อไปอันนี้จะเป็น ท่าที่บริหารกลุ่มกล้ามเนื้อ rotator cuff นะ หรือว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยทำให้หัวไหล่เนี่ย สามารถออกแรงได้ดีขึ้น แล้วก็มั่นคงมากขึ้นด้วยก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อของกลุ่ม scapula ทั้งหมดเลย หรือว่าก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อสะบักนั่นเอง ทีนี้กลุ่มกล้ามเนื้อสะบักมีความสำคัญยังไง มีความสำคัญก็คือ มันช่วยสร้างความมั่นคงให้กับพวกกลุ่ม กล้ามเนื้อหัวไหล่เลย แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการถ่ายแรงจากส่วนอื่นๆมาที่แขนนะครับ ทีนี้เนี่ยในการ พายเรือนะมันจะต้องใช้ความสามารถในการ row แล้วก็ ทำ protraction ของตัวสะบักตอนนี้กลับไปใช่ไหมอันนี้ protraction กลับไปแล้วก็ดึง drive เข้ามาแบบนี้ใช่ไหมทีนี้ไหล่มันก็จะต้องนิ่ง พอถ้าเกิดเราทำไหล่นิ่งได้ เราก็จะทำให้ performance ของการพายเรือมันดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้อันนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ท่า ทีนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ก็คือตัวนี้เป็นยางตัวนี้ เป็นยางจับอันนี้ เดี๋ยวจะปกติก็เอาไว้เกี่ยวกับเสาหรือว่าอะไรก็ได้นะ แล้วก็มี loop band ถ้าเกิดไม่มีตัวแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวพี่จูนสาธิตให้ดู เดี๋ยวสมมติว่าพี่จูนเกี่ยวไว้ใช่ไหม เดี๋ยวท่าที่1เนี่ยท่าที่1ก็คือกลุ่ม การทำ external rotation ของตัวแขนนะ เดี๋ยวก็พี่จูนก็จะหันหน้าเข้ากับตัวยางตัวนี้เลย อาจจะ หันออกไปเอียงๆนิดนึง แล้วก็ทำให้แขนตรงเนี้ยมันตั้งฉากแบบนี้ ตั้งฉากกับลำตัวแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะเปิดออกไปแบบนี้ โดยที่ยังหนีบศอกตรงนี้ไว้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ให้ตัวนิ่งๆ ทำ shoulder packing shoulder packing ก็คือการรวบหัวไหล่ปุ๊บ เพื่อให้มันอยู่กับที่แบบนี้ เสร็จแล้วเราล็อกไว้เลยปุ๊บ ไหล่เปิดเอาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราหายใจเข้า หายใจออก เปิดออกไปด้านข้างแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างอาจจะดูยากนิดนึง หายใจเข้า หายใจออก เปิดไปด้านข้างแบบนี้ เราพยายามไม่ compensate หรือว่าชดเชยโดยการใช้แขนนะครับ ใช้แขนแบบเหมือนเปิดออกแบบนี้ มันจะใช้กลุ่มกล้ามเนื้อตัวอื่นๆช่วยนะ แทนที่เราจะได้ฝึกพวกกลุ่มกล้ามเนื้อสะบัก โอเค หายใจเข้า หายใจออก 3 ครั้งเลย เดี๋ยวพี่จูนทำให้ดู 3 ครั้ง แบบนี้เลย นี่ แบบนี้ แต่ปกติก็จะหันเข้าด้านข้าง 45 องศานะครับ อันนี้ท่าที่1นะ ทำ2ข้างเลย ทำข้างละ 15 เมื่อทำถึงใกล้ๆครบจำนวนเนี่ย มันจะเริ่มร้อนๆจากบริเวณตรงหัวไหล่ตรงนี้ ยาว อาจจะบางทีอาจจะยาวไปถึงตรงสะบักตรงนี้เลยนะครับ ท่านี้ดีมากๆ พี่จูนก็ชอบทำเอง ฝึกด้วยตัวเองบ่อยๆ อันเนี้ย จนสะบักแข็งแรงมากๆเลย เล่นพวก upper body อะไรเงี้ย ทำ strength training ให้กับ upper body ดีมากเลย อันนี้